Knossos แหล่งโบราณคดีที่ใหญ่ที่สุดในยุคสัมฤทธิ์อีกทั้งยังเป็นเมืองเก่าแก่ที่สุดของยุโรป รวมถึงเป็นศูนย์กลางทางพิธีกรรม การเมือง อารยธรรมและวัฒนธรรมไมนอส อารยธรรมแรกสุดในแถบทะเลอีเจียน ตั้งอยู่บนเกาะ crete ของประเทศกรีซ ติดตามเรื่องราวทั้งหมดในเจาะเส้นทาง Knossos นครแห่งโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในยุโรปครับ 1. Knossos เมืองโบราณคดีที่ใหญ่ที่สุดและเก่าแก่ที่สุดของยุโรป Knossos หรือที่เรียกว่าลายวงกตหรือพระราชวัง Knossos เป็นแหล่งโบราณคดีที่ใหญ่ที่สุดของยุคสัมฤทธิ์บนเกาะ crete และได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองเก่าแก่ที่สุดของยุโรป รวมทั้งเป็นศูนย์กลางทางพิธีและการเมืองของอารยธรรมและวัฒนธรรมไมนอส โดยในคริสตศตวรรษที่ 13 Knossos มีชื่อใหม่ว่า Makryteikhos หรือกำแพงยาว แต่บิชอปแห่งกอทีนยังคงเรียกตัวเองว่าบิชอปแห่ง Knossos มาจนกระทั่งถึงคริสตศตวรรษที่ 19 พระราชวัง Knossos เป็นอารยธรรมแรกสุดในแถบทะเลอีเจียน มีแหล่งกำเนิดอยู่บนเกาะ crete ของกรีซเมื่อราว 1,500 ปีก่อนคริสตศักราช หลักฐานที่แสดงถึงความรุ่งเรืองสูงสุดของอารยธรรมแห่งนี้ได้แก่ พระราชวังอันโออาที่ Knossos ซึ่งนักโบราณคดีชื่อดังชาวอังกฤษขุดพบ และบูรณะขึ้นใหม่เมื่อต้นคริสตศตวรรษที่ 20 Knossos ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดิน 4 กิโลเมตร จากชายฝั่งทางทิศเหนือของเกาะ crete เป็นศูนย์กลางอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของดินแดนแถบทะเลอีเจียนในยุคก่อนประวัติศาสตร์ โดยมีตำนานเล่าขานกันว่ากษัตริย์ไมนอสและพระธิดาอาริแอดเน่ทรงประทับอยู่ณพระราชวัง Knossos ขณะที่นักโบราณคดีชาวอังกฤษอาร์เธอร์ เอวานส์ตกลงใช้คำว่าไมโนอันเป็นชื่อเรียกอารยธรรมที่เขาค้นพบนี้ และต่อมาก็ใช้เรียกรวมถึงผู้คนที่อาศัยอยู่ที่ Knossos ด้วย ส่วนปัจจุบันคำว่า Knossos ใช้เฉพาะในการเรียกแหล่งโบราณคดีที่ตั้งอยู่ที่ปริมณฑลของเมืองฮีราคลีออนเท่านั้น ขณะที่เมือง Knossos นั้นมีความสำคัญจนตลอดสมัยคลาสสิกและสมัยโรมัน แต่ชาวเมืองย้ายไปอยู่ในเมืองคันดักซ์ซึ่งเป็นเมืองใหม่หรือเมืองเฮราคลีออนในปัจจุบันระหว่างคริสตศตวรรษที่ 9 2. ชาวไมโนอันเข้ามาอยู่บนเกาะ crete ตั้งแต่ 7,000 ปีก่อนคริสตศักราช สันนิษฐานว่าชาวไมโนอันอาจอพยพจากเอเชียไมเนอร์ซึ่งปัจจุบันคือตุรกี โดยเข้ามาอยู่บนเกาะ crete ตั้งแต่ประมาณ 7,000 ปีก่อนคริสตศักราช โดยพระราชวังของชาวไมโนอันแห่งหนึ่งนั้นตั้งอยู่ที่ไฟสตอสทางตอนใต้ของเกาะ ส่วนพระราชวังอีกแห่งอยู่ที่มันเลียทางชายฝั่งทิศเหนือ มีความอลังการที่สะท้อนให้เห็นถึงความมั่งคั่งและความมีอิทธิพลของชนชาตินี้ และเนื่องจากไม่มีร่องรอยของป้อมปราการใดๆ จึงสันนิษฐานได้ว่าชาวไมโนอันเป็นชนชั้นที่ไม่ถูกคุกคามจากโลกภายนอก นอกจากนั้นจำนวนและขนาดของคลังพัสดุในพระราชวังนี้ ตลอดจนเครือข่ายถนนหนทางก็ยังบ่งบอกได้ว่าการค้าขายมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อวิถีชีวิตของชาวไมโนอัน ชาวไมโนอันสร้างพระราชวังงามสง่าขึ้นหลายแห่งเมื่อเกือบ 4,000 ปีก่อนคริสต์ศักราช แต่ทุกแห่งพังลงเนื่องจากแผ่นดินไหวและได้รับการบูรณะขึ้นใหม่ ในช่วง 1,000 ปีต่อมา Knossos เป็นปึกแผ่น และอาณาจักรไมโนอันก็แผ่อิทธิพลไปไกลจนรุ่งเรืองสูงสุดในราว 1,500 ปีก่อนคริสต์ศักราช โดยมีซากพระราชวังของกษัตริย์ไมนอสที่ Knossos เป็นหลักฐานเด่นชัด และแสดงถึงความก้าวหน้าทางด้านศิลปะ สถาปัตยกรรม และวิศวกรรมของชาวไมโนอัน ส่วนอีก 100 ปีต่อมาอารยธรรมไมโนอันนั้นเสื่อมถอยลงอย่างรวดเร็ว หลังจากเกิดภูเขาไฟระเบิดครั้งมโหฬารที่เกาะซานโตรินีซึ่งอยู่ใกล้เคียงทำให้นคร Knossos พังพินาศ ความงามของพระราชวังโบราณที่เป็นดั่งนครแห่งสวรรค์เพิ่งเผยโฉมให้เห็นประจักษ์อีกครั้งในศตวรรษที่ 20 เมื่อมีการขุดค้นทางโบราณคดีครั้งใหญ่เกิดขึ้นที่นี่ 3. สะท้อนวิถีชีวิตคนโบราณด้วยภาพเขียน พระราชวัง Knossos ก่อสร้างอย่างใหญ่โตมโหฬารประกอบด้วยที่ประทับส่วนพระองค์ ท้องพระโรง คลังพัสดุ ห้องสงฆ์ระเบียง ทางเดิน และบันได ทั้งหมดนี้ล้วนตั้งอยู่รายรอบลานรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากลางพระราชวังอย่างไร้ระเบียบ การจัดพื้นที่เช่นนี้ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าพระราชวังแห่งนี้เกี่ยวข้องกับตำนานอสุรกาย minotaur ที่ถูกจับขังอยู่ในเขาวงกตได้อย่างไร สถาปัตยกรรมของไมโนอันไม่เน้นความงามที่สมมาตรเช่นชาวกรีกโบราณ ปีกอาคาร ห้องโถงและมุกในพระราชวัง Knossos ดูราวกับว่ามีการขยายต่อเติมตามอำเภอใจโดยไม่คำนึงถึงรูปแบบที่ได้สัดส่วนลงตัว อย่างไรก็ตามพระราชฐานแต่ละส่วนนั้นมีความงดงามในตัวเอง ห้องหลายห้องตกแต่งด้วยภาพเขียนสีปูนเปียกงามวิจิตรเป็นรูปคนในท่วงท่าสง่างามทำให้เรามองเห็นภาพชีวิตในพระราชวังของไมโนอัน ตัวอย่างเช่น ภาพชายหนุ่มร่างสะอดสะองแต่งกายด้วยกระโปรงสั้นกำลังเล่นกีฬาอย่างสนุกสนาน เช่นการชกมวยหรือกระโจนขี่หลังกระทิง หรือภาพหญิงสาวทรงผมขมวดมุ่นอย่างประณีตกำลังร่วมการละเล่นกระโดดขี่หลังกระทิงนี้ด้วยท่าทางร่าเริงแจ่มใส ภาพเขียนสีปูนเปียกเหล่านี้ยังแสดงให้เห็นฝีมืออันเก่งกาจด้านอื่นๆของชาวไมโนอัน เช่นการแกะสลักหล่อโลหะ ทำเครื่องประดับและปั้นเครื่องถ้วยชามอีกด้วย โดยมีทางเข้าพระราชวังอยู่หลายทางตามผนังการจัดวางห้องต่างๆ และดูเหมือนว่าส่วนที่เป็นโรงประกอบพิธีกรรมต่างๆ จะจัดให้อยู่ทางปีกด้านตะวันตก ส่วนบริเวณที่พักที่อยู่ทางปีกตะวันออก จะเจาะเข้าไปข้างเนินเขาเหนือระดับลานกลางพระราชวัง โดยปลายด้านหนึ่งของปีกตะวันออกเป็นเขตที่ประทับส่วนพระองค์ ประกอบด้วยห้องต่างๆและระเบียงทางเดิน ส่วนปลายอีกด้านเป็นห้องทำงานของช่างไม้ ช่างปั้นหม้อ ช่างก่อสร้าง และช่างทำเครื่องเงินเครื่องประดับ ซึ่งสร้างสรรค์งานฝีมือที่อำนวยความสุข ความสบาย และความอลังการดังที่เห็นในพระราชวังแห่งนี้ 4. บันไดใหญ่ถือเป็นงานสร้างสรรค์ชิ้นเอก บันไดใหญ่ที่ทอดขึ้นสู่ที่ประทับส่วนพระองค์ บันไดนี้เป็นงานสร้างสรรค์ชิ้นเอกที่ออกแบบอย่างซับซ้อนและมีศิลปะ เสาบันไดสีดำสลับแดง ซึ่งสอบเข้ากับทรงฐานเสา รายล้อมด้วยช่องแสงเพื่อส่องสว่างลงมายังห้องด้านล่าง รวมถึงเป็นช่องปรับอากาศตามธรรมชาติภายในพระราชวังอีกด้วย เนื่องจากเมื่อลมร้อนลอยขึ้นมาตามช่องบันได ประตูห้องส่วนพระองค์ของกษัตริย์จะเปิดและปิด เพื่อควบคุมอากาศเย็นจากบริเวณแนวเสาภายนอกให้ถ่ายเทเข้ามาได้ ลมเย็นนี้จะอวลไปด้วยกลิ่นหอมของดอกไม้ ในฤดูหนาวประตูห้องต่างๆก็จะปิด และมีการนำเตาผิงชนิดเคลื่อนย้ายได้เข้ามาจุดในห้องให้อากาศอบอุ่นขึ้น เสน่ห์ดึงดูดใจของผู้มาเยี่ยมชมวังแห่งนี้อีกอย่าง คือตำนานที่เล่าลือว่ากษัตริย์ไมนอสแห่ง crete ได้สร้างที่คุมขังอสูรสัตว์ตัวหนึ่งไว้ในบริเวณวังนี้ด้วย นั่นคือ minotaur ที่มีลักษณะเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งวัว และที่คุมขังของมันก็คือแลบบิรินอันสลับซับซ้อนเป็นเขาวงกตที่เรารู้จักกันดีนั่นเอง 5. แยกสัดส่วนห้องอย่างชัดเจน ปีกตะวันตกของพระราชวังใช้เป็นศูนย์กลางของงานพิธีและงานบริหารในราชสำนัก ส่วนหลุมที่กั้นรั้วรอบ3หลุมตรงประตูทางเข้าด้านทิศตะวันตก เป็นที่ทิ้งเลือดและกระดูกสัตว์ ซึ่งใช้เส้นสังเวยในพิธีกรรม รวมทั้งเครื่องสังเวยอื่นๆ เช่นน้ำผึ้ง เหล้าองุ่น น้ำมัน และนม จะถูกนำมาเทในหลุมเหล่านี้ เพื่อคืนสู่ดินซึ่งเป็นที่มาของทุกสรรพสิ่ง ส่วนที่งามวิจิตรที่สุดในปีกตะวันตกก็คือห้องพระโรง ซึ่งมีบัลลังก์พนักสูงทำจากหินยิปซัมประดับด้วยภาพวาดตัวกริฟฟินคอยเฝ้าพิทักษ์อยู่ กริฟฟินคือสัตว์ในตำนาน มีตัวเป็นสิงโตและหัวกับปีกเป็นนกอินทรีท้องพระโรงแห่งนี้ใช้รับรองข้าราชบริพารได้ประมาณ 16 คนที่มาเข้าเฝ้ากษัตริย์เมื่อเสด็จออกว่าราชการ ข้างนอกท้องพระโรงมีอ่างขนาดใหญ่ทำจากหินอัคนีเนื้อดอกป๊อปปี้ทำโดยอาเธอร์เอซันเป็นผู้นำอ่างนี้มาตั้งไว้เพราะเขาเชื่อว่าชาวไมโนอันใช้อ่างนี้ในพิธีชำระกายให้บริสุทธิ์ก่อนจะเข้าไปในเขตพระราชฐานชั้นใน การนำอ่างมาตั้งไว้นี้เป็นความพยายามเล็กๆน้อยๆของนักโบราณคดีชาวอังกฤษผู้นี้ที่มุ่งมั่นจะบูรณะพระราชวังคนอสซอสขึ้นใหม่ดังเช่นที่เคยเป็นในยุคทองของจักรวรรดิไมโนอันเมื่อ 1,500 ปีก่อนคริสต์ศักราช ปัจจุบัน Knossos เป็นสถานที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเพราะตั้งอยู่ใกล้กับเมืองใหญ่อย่างเฮราคลีออนและที่นี่ก็เปรียบเสมือนสมุดบันทึกที่เล่าเรื่องราวการใช้ชีวิตของคนยุคก่อนให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาค้นคว้ากันต่อไปครับ